กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายชิตวันชินอนุวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับจากพรรคก้าวไกลวันนี้ขอร่วมอภิปรายญัตติสถานบันเทิงแบบครบวงจรหรือที่เรียกว่า Entertainment Complex ซึ่งหมายถึงอาคารขนาดใหญ่หรือกลุ่มอาคารซึ่งประกอบด้วยห้องหรือส่วนต่างๆสำหรับการทำกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินซึ่งอาจประกอบด้วยองค์ประกอบหลายอย่างเช่นโรงแรม ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลธนาคารสวนสนุกคาสิโนการพนันออนไลน์ชนิดต่างๆสนามกีฬาหอประชุมกับการจัดแสดงต่างๆซึ่งประเทศไทยมีพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวเมียนมากัมพูชามาเลเซียและสามารถเชื่อมโยงไปประเทศจีนตอนใต้ได้อีกด้วย ระบบคมนาคมที่มีครบในทุกรูปแบบรวมถึงพื้นที่ที่ติดต่อกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านมีการลงทุนและพัฒนาที่ดินเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษให้สามารถรองรับการเจริญเติบโตของเมืองและเศรษฐกิจได้ ท่านประธานครับ ที่จังหวัดเชียงราย มีอำเภอเชียงแสนแม่สายเชียงของซึ่งอยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะที่สองตามเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพเพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษทั้งสามด้าน หนึ่ง การค้าชายแดนส่งเสริมให้เมืองการค้าชายแดนรองรับการค้าการลงทุนเชื่อมโยงกับอาเซียนและกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง สอง มุ่งเน้นพัฒนาให้เป็นเมืองเกษตรกรรมรองรับตลาดอาหารสุขภาพทั้งเป็นแหล่งผลิตอาหารและสินค้าเกษตรของภูมิภาค สาม สนับสนุนและส่งเสริมให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชื่อมโยงกลุ่ม ประเทศอาเซียนและ จี เอ็ม เอส ท่านประธานทราบไหมครับว่า บริเวณสามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนในฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำโขงแขวงบ่อแก้วเมืองห้วยทรายขอโทษครับเมืองเมืองห้วยทรายสปป.ลาวมีการสร้างสถานบันเทิงแบบครบวงจรทั้งคาสิโนห้างที่พักสถานที่ท่องเที่ยว โดยที่สปป.ลาวได้ให้สัมปทานในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ เกิดการสร้างรางสร้างงานสร้างรายได้ส่วนสาธารณูปโภค การจ้างงานคนในท้องถิ่นมีนักท่องเที่ยวชาวจีนชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางไปในพื้นที่ดังกล่าวจากเส้นทางสายการบินตรงจากประเทศจีนมาลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย จากนั้นเดินทางไปทางชายแดนข้ามฝั่งแม่น้ำโขงโดยเรือข้ามฟากจากประเทศไทยและสปป.ลาว โอกาสที่หายไปของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย หากมีการส่งเสริมให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษในการสร้างสถานบันเทิงแบบครบวงจรด้วยศักยภาพเชียงรายผนวกกับการคมนาคมที่พร้อมเรามีท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายสามารถรองรับสายการบินจากต่างประเทศได้เรามีเรือสำราญที่เดินทางมาจากประเทศจีนตอนใต้ เรามีรถไฟที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างและเชื่อมโยงมายังอำเภอเชียงแสนในอนาคต สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจในพื้นที่ ประชาชนที่ได้รับโอกาสในการจ้างงานแรงงานวัยทำงานสามารถทำงานในพื้นที่ลดค่าใช้จ่ายลดความแออัดในเมืองหลวง ที่ที่ดินมูลค่าสูงขึ้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถเก็บภาษีเพื่อนำมาพัฒนาในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น หรือที่อำเภอเชียงของได้เปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่จะสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวการขนส่งโลจิสติก อย่าให้อย่าให้อำเภอเชียงของกลับกลายเป็นเพียงเมืองรถขนสินส่งสินค้าผ่านแต่หากมีการพัฒนาพื้นที่และสามารถชักจูงให้นักท่องเที่ยวต้องแวะหรือพำนักใช้จ่ายหรือซื้อสินค้าและบริการทำอย่างไรลองคิดอ่านกันดูนะครับ ส่วนอำเภอแม่สาย เขตชายแดนเหนือสุดแห่งแห่งเมืองสยามติดต่อกับจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา จากเมืองที่เศรษฐกิจรุ่งโรจน์เจริญรุ่งโรจน์เมื่อประสบกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ธุรกิจชายแดนต่างปิดกันเป็น domino effect ซึ่งแม้ในปัจจุบันยังไม่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับคืนมาได้ โอกาสที่จะเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าชายแดนก็กลับลดน้อยลงไปเช่นกัน จะดีกว่าไหมครับถ้าหากเราสามารถเพิ่มพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยใช้ธุรกิจทางเลือกเช่นสถานบันเทิงแบบครบวงจร ในสามพื้นที่สามอำเภอนี้โดยสร้างความแตกต่างของบริบทของพื้นที่ ประเทศไทยจึงต้องตื่นตัวในการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ในช่วงนี้เป็นโอกาสสำคัญของประเทศไทยรวมถึงการสร้างฐานการผลิตอุตสาหกรรมชั้นนำโดยศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน จากความได้เปรียบในการขนส่งทั้งทางบกและทางน้ำโดยทางบกอาศัยสองเส้นทางได้แก่ถนน อาร์ สาม เอ ซึ่งผ่านทางด่านเชียงของและสปป.ลาว ถนน อาร์ สาม บี ผ่านทางด่านแม่สายและประเทศเมียนมาและระบบรถรางที่กำลังสร้างรถไฟจากอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เชื่อมต่อมายังอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย สุดท้ายนี้ครับท่านประธานอย่ามองว่า Entertainment Complex เป็นเพียงคาสิโนหรือสถานเริงรมย์แต่ควรมองถึงโอกาสในการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจที่คนท้องถิ่นจะได้รับมากกว่าครับขอบคุณครับ